โอเคนะครับ ตัดมาจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่เราได้ไปเกือบเกือบครึ่งทางหรือไม่ก็ไม่รู้แล้วนะ โอเคนะ เราจะ เคทีไปที่เดิม เพราะมันไกลมากนะ ผมมาเล่นประมาณสักสิบกว่ารอบแล้วนะครับ ไม่ผ่านสักทีนะ อย่างเงี้ยแหละ โอเค ก็ผมต้องไปเปลี่ยนเคทีนะ อาจตายได้ ฟ้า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  เป็นแบบ พออย่างเงี้ยนะ เข้าใจไหม โหตรงนี้ทุกรอบเลยนะครับ ผมเก่งเกินไป อยู่พี่รีบก็อยู่กับพี่ Toy เหมือนเดิมนะครับ
เป็นเหมือนเรา
อ่า
จำ
นะครับ โอเคนะ ก็ jump it on on it ว้าว ใช่เหรอเนี่ย
ใช่แต่เราตั้งค่าก่อน
โอเค ป่ะ โอ้ไม่กันเลยขนาดนี้ก็ยังตกอีกเหรอ ปวดหัวเลย ปวดหัวเลย อ้าว เขาไม่ปิดที่อีก โอ้ กำ อ่ะ อันนี้เริ่มกับปิด
อ๋อ
โอเค
จบ
ทางนี้ดีกว่า
ขอรอแป๊บนึงนะ
เจอกันแล้วตรงนี้แน่นอน โห ฟอกทอนมาแสบตาจริงๆ โอ้นะครับ ตอนนี้นะครับ มาดิ มาไกลขั้นสุดยอดแล้วนะครับ มาเทพจริงๆนะครับ บล็อกก็สูงเหลือเกินนะ บล็อกหลอกตาเปล่าเนี่ย จะวิ่งไป วิ่งไป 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 ไป มันก็เยอะไปนะ เฮ้ย เราว่าเราเมื่อกี้เราเดินตรงนะ
ซีด้วย
น้องน้ำแข็งด้วยนะครับจังหวะนี้ จากการแล้ว ก็ปิดบล็อกไว้อะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล แต่ว่าคลิป
จะรู้ไหมเนี่ย
มันไปเก็บไว้ไหนวะ ไปดี
มีหิวข้าวยัง
อ๋อเดี๋ยวไปกินที่บ้านครับ
กินข้าวบ้านไหมกินข้าวไข่เจียว
ไม่ครับ
เอาเปล่า
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอลูกเหรอ
นะ ก็ โอ้ย เปิดกล่องไม่ได้ลืมไปเซิร์ฟเวอร์ เก้าสิบเก้าบวก ตายก่อนละ เฮ้ย แก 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 ตีแก ตีแก ไปไกลๆ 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 บังกล้อง
C P T
ไปไกลไปไกล ว้าว พี่ ดูสก่อน
E P E T
จบแล้ว ดี เอ็น ดี ดี เอ็น เราโกงเขามากเลย
ไหนไหนไหน
ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมผมนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบกด ใครชอบกดไลค์ ชอบมากกดซับนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ